สวัสดีครับ ผมตุ๊กแกรับ ที ดี Tutor นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ tutorial สำหรับการทำ Basic Python นะครับ โดยยกตัวอย่างตัวที่เป็นการทำเอา controller ไปควบคุมตัวกระดูกแบบอัตโนมัตินะครับ ใช้สคริปต์ เริ่มต้นเราก็สร้างสมมติว่าเรามีกระดูกอยู่นะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มี controller อยู่ อุ๊ปส์ก็มี controller อยู่นะครับ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัว outliner สักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว controller โดยทั่วไปเราก็จะต้องทำการกรุ๊ปก่อนนะครับ ทีนี้ที่เราต้องการคือเราต้องการให้ตัว controller ตัวนี้ไปควบคุมกระดูก คือไปแปะที่ตำแหน่งการเอียงของกระดูก แล้วก็แล้วก็ parent constraint ตัวกระดูกตัวนี้นะครับ วิธีการก็ต้องสร้างสิ่งที่เราต้องการเป็น array ของการเลือกทั้งหมดที่เราต้องการก่อนนะครับ เริ่มต้นก็ต้อง import ตัว Maya นะครับ cmds as อะไรก็ได้นะครับ ในที่ผมใช้เป็น as mc นะครับ เสร็จแล้วก็สร้างการเลือกขึ้นมานะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น temp array แล้วกันนะครับ temp array มีค่าเท่ากับคำสั่งเลือกก็คือ select นะครับ เออโทษทีนะครับคำสั่ง list แล้วก็เราจะ list รายชื่อของวัตถุที่เรา select นะครับทีนี้วัตถุที่เราจะเลือกเนี่ยเพื่อให้เลือกง่ายๆเนี่ยจริงๆเราต้องการให้กรุ๊ปไปแปะ แต่ว่าถ้าเราเลือกแล้วเราใช้ตัว controller เนี่ยที่หน้าจอเราจะเลือกได้ง่ายกว่านะครับ ก็เลือกตัวที่หนึ่งเป็น controller ตัวที่สองเป็นกระดูกนะครับ แล้วก็ลองรันคำสั่งดูนะครับ เสร็จแล้วก็ลองเช็คดูว่า temp array เนี่ย ได้ชื่อของอตัววัตถุที่เราเลือกเนี่ยออกมา สอง ชื่อนะครับ ทีนี้วัตถุที่เรามีอยู่ทั้งหมดมี สาม ชิ้นที่ต้องใช้งานในการทำงาน เราก็ทำการแยกชื่อวัตถุออกไปนะครับ อืม อันดับแรกก็น่าจะแยกชื่อของตัว controller ก่อนนะครับ ใช้อะไรดีใช้ controller name ดีกว่านะครับ controller name มีค่าเท่ากับ temp array ตัวนี้เป็น index ที่ ศูนย์ นะครับ ก็จะได้ controller name ออกมานะครับ คือตัวนี้ที่เราต้องการ ตัวต่อไปก็คือตัว joint นะครับ เพราะเราเลือก joint เป็นตัวที่ สอง แล้วก็อืม temp array เบอร์หนึ่งใช่ปะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราต้องการชื่อกรุ๊ปของมัน ชื่อกรุ๊ปของมันเนี่ยกรุ๊ปอยู่อ่าเป็น parent ของตัว controller นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สร้าง group name ขึ้นมาจากการใช้คำสั่ง list นะครับ relative ไปที่ตัวที่เราต้องการจะหาตัว parent ของมันนะครับ ก็คือ control control name นะครับ แล้วก็บอกชนิด หรือบอก flag เนี่ยนะครับ แต่ว่าของ Python เราจะเรียกว่า argument ก็คือบอก flag ว่าเป็น flag ชื่ออะไรเนาะชื่อ parent นะครับ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับอืม list relative is name is not defined list relative name is not defined เดี๋ยวนะครับ control name ชื่อ nerve circle control name ชื่อ nerve circle ทำไม group name ถึงไม่ได้ ก็ได้นี่ ชื่อกรุ๊ปนะครับ โอเคนะครับ ก็มันทำรันคำสั่งให้แต่ผมลืมใช้ alias มันนะครับ อยู่ข้างหน้าคือชื่อ เอ็ม ซี นะครับ ขออีกทีแล้วกัน บางครั้งมายาก็ยอมให้เฉยๆเลยนะครับ ทั้งที่ทำผิดนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ชื่อกรุ๊ปมาแล้ว ก็คือชื่อกรุ๊ปสองนะครับ แต่ว่าชื่อกรุ๊ปสองเป็น array อยู่นะครับ ต้องแยก index ออกมา อันนี้น่าจะดีกว่า เรียบร้อยได้กรุ๊ปสองมาแล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นต่อมาคือเราต้อง เอาตัวกรุ๊ปเนี่ย ไป constraint กับตัว กระดูกนะครับ หมายถึงว่าเอากระดูกมาควบคุมตัวกรุ๊ปเนี่ยเพื่อที่ตัวกรุ๊ปมันจะได้ วิ่งไปอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันกับตัวกระดูกนะครับ อืม ก็ใช้คำสั่ง parent นะครับ constraint parent constraint ในที่นี้ตัว parent ต้องเป็น joint นะครับ ไป parent กับตัวที่เป็น group ถูกต้องนะครับ ทีนี้ตัวที่ parent เนี่ยเราต้องการให้ maintain offset เป็น off นะครับ เท่ากับ false น่าจะได้นะครับ ทีนี้ เอ่อยังมีอย่างอื่นที่เราอยากได้อีกนะครับ เดี๋ยวลองทำอันนี้ดูก่อนว่าได้หรือเปล่านะครับ maintain offset เป็น false joint name group name นะครับ maintain offset เป็น false error for parent constraint is not defined ลืมอีกแล้วนะครับ อึ้งเลยเมื่อกี้ เป็นเพราะช่วงนี้เขียน C พัดพัดเยอะไปนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ กลับมาที่เดิมก่อนนะครับ ทีนี้ parent เนี่ยที่เราต้องการคือ parent ไปแต่มันติด history อยู่นะครับ เรา ไม่ต้องการเก็บค่าของ parent constraint ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลย น่าจะเก็บชื่อของตัว parent นี้ไว้จะได้ลบออกได้ภายหลังนะครับ ตั้งชื่อ ว่า temp constraint แล้วกัน temp constraint นะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการลบ constraint ที่เราทำการ parent ทิ้งไปนะครับ โดยการ อีกแล้วลืมอีกแล้วนะครับ mc delete ตัวที่จะลบก็ชื่อนี้เลย temp con น่าจะได้นะครับ เดี๋ยว อ่า ตัวนี้ parent constraint นะครับ เรียบร้อยลบได้นะครับ ทีนี้หลังจากลบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการจะให้ตัวมันเนี่ยไปควบคุมนะครับ ให้ controller เนี่ยไปควบคุมตัวกระดูกนะครับ ก็ทำการย้อนกลับไปนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็ parent constraint ตัวควบคุมน่าจะเป็น control ใช่ไหม control นะครับ name ไปควบคุมตัว joint นะครับ ควบคุมตัว joint แต่เราไม่อยากให้ maintain offset อยากให้ maintain offset นะครับอันนี้ น่าจะโอเค น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปึ๊บนะครับ ตอนนี้ controller ของเราก็ควบคุมตัวกระดูกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาดูก่อนสักทีหนึ่งสมมุติว่าตัว controller ของเราเนี่ยนะครับมีชื่อต่อท้ายด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มันมีชื่อต่อท้ายว่าเป็น control อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าชื่อ control นะครับ ทีนี้เราอยากเปลี่ยนชื่อไอ้ตัว parent constraint ที่ที่โดนสร้างขึ้นมาเนี่ยให้ลงท้ายตัดคำว่า control ออก แล้วก็ใช้คำว่า con แทนนะครับ หรือว่า constraint อย่างเงี้ยนะครับ เริ่มแรกก็เช็คชื่อก่อนนะครับว่า สาม ตัวท้ายเนี่ยมีชื่อเป็นตัว ซี ที แอล หรือเปล่านะครับอ๋อสามตัวท้ายตัวที่เราต้องการคืออะไรเนาะ C control name นะครับ control name อ๋อ control name ชื่อสามตัวท้ายก็น่าจะเป็นลบสามนะครับ ลองเช็คดูสิ ชื่อสามตัวท้าย nerve circle NURBS circle control NURBS circle control อ๋อ เป็นเพราะว่าเราเพิ่งมาตั้งชื่อตอนภายหลังนั่นเองนะครับ โอเค คิดว่าน่าจะได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผม เลือกอันนี้ใหม่ แล้วก็รัน ตัวเลือกใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ control name น่าจะเป็นชื่อใหม่แล้ว อืม NURBS circle หนึ่ง ทำไมวะ เอาใหม่ทีนะครับ เลือก run script control name control name เป็นชื่อนี้ถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า สาม ตัวท้ายยังเป็น ตัด control ออกไปถูกต้องนะครับ ได้แล้วเนาะ ทีนี้ มีค่าเท่ากับ ต้องเป็น น่าจะเป็น ลบสาม ถึงข้างหลัง เดี๋ยวนะครับ ลบสามจากข้างหลังเดี๋ยวก่อน โอเคนะครับ ทีนี้ ให้มีค่าเท่ากับตัวอักษรว่า control นะครับ ทีนี้มันจะไม่เท่ากัน เพราะว่าตัวอักษร ที่ได้จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ มันจะตรวจเช็คยากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ตรวจตัวอักษรเราน่าจะ สั่งให้มันเป็น upper case หรือ lower case ไปเลยนะครับ ในที่นี้ก็ใช้เป็น lower case แล้วกันนะครับ เพราะว่า control ที่มันเป็น C ตัวใหญ่มันจะได้แบบออกมาเป็น ออกมาเป็นตัวอักษรตัวเล็กนะครับ ก็ออกมาได้เป็นตัวอักษรตัวเล็กแบบนี้นะครับ ซี ที แอล ซึ่ง อันนี้แปลว่ามันจะเท่ากันนะครับ ทีนี้ถ้ามันเท่ากันนะครับ เราก็จะตั้ง ชื่อมาใหม่สักชื่อหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเท่ากันนะครับ ก็ตั้งชื่อว่าอะไรดีเป็น temp name นะครับ มีค่าเท่ากับ ตัวเดิมก็คือ control name ใช่ไหม control name นะครับ แล้วก็บวก กับ บวกกับ ต้องเป็น control name ตั้งแต่ ตัวเริ่มต้นจนถึงกระทั่ง ลบสามตัวสุดท้ายใช่ไหมนะครับ ไปบวกกับ con ที่แปลว่า constraint แล้วกันนะครับอ่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าไม่ใช่ล่ะ ใช่ก็ else นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ temp name มีค่าเท่ากับ control name เนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็ แล้วก็บวกเลย เพราะว่าเราไม่ได้ตัดคำทิ้งนะครับ ก็คือบวกกับ con ไปเลย น่าจะได้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาชื่อที่เราได้มาเนี่ย มาสร้างตั้งชื่อให้กับตัว constraint ของเราตัวใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น temp name โอเค น่าจะได้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ undo นี้สักนิดนึง เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ชื่อตามที่เราต้องการแล้ว ชื่อว่าอะไรก็ตามไปตามแต่นะครับ แล้วก็ลงท้ายเป็น con นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองทำให้ครบไปเลยนะครับ ก็ อีกสักสองอันเนาะ ก็ create circle นะครับ กรุ๊ปมัน แล้วก็ duplicate เป็นสองอันนะครับ หลังจากนั้นก็ เลือก กระดูกที่เราต้องการนะครับ unscript unscript นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นตัวพื้นฐานสำหรับ Python นะครับหวังว่าน้องๆเพื่อนๆคงได้เอาไป ประยุกต์ใช้กันในโอกาสถัดๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ